หนึ่งกฎทองของคนสำเร็จออนไลน์นะ krusamtv บอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดคุณอยากจะสำเร็จบนโลกออนไลน์ สิ่งที่คุณต้องมีคือการที่คุณต้องมีจุดเด่นหรือหาจุดเกิดของคุณ ดังนั้นถ้าเกิดคุณเป็นคนคนหนึ่งที่อยากจะเกิดแล้วเนี่ย คุณต้องดูนะครับว่าอะไรที่คนอื่นยังไม่ทำบนโลกออนไลน์ที่ยังไม่เห็น และคุณมองดูตรงนั้นนะแล้วใช้จุดนั้นในทำให้ตัวของคุณที่เกิดขึ้นมาได้ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไปเหมือนกับใครบางคนหรือคนอื่นๆแล้วเนี่ยถามหน่อยว่ามันไม่แตกต่างมันเหมือนเดิมแล้วมันจะมีอะไรเด่นขึ้นใช่ไหมโชว์ความเป็นตัวของตัวคุณและปล่อยมันออกมา โดยที่มีความคิดสร้างสรรค์ โอเค ดังนั้นทุกคนจะสามารถทำให้เป็นที่น่าจดจำของตลาดได้อย่างแน่นอนนะครับผม ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แบ่งปันไปให้คนที่คุณรักนะ และถ้าเกิดคุณชอบความรู้ดีๆ ในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ด้วยธุรกิจความรู้ หรือการออกหน้ากล้อง หรือธุรกิจออนไลน์ทั่วไป ก็สามารถฟัง krusamtv ได้เลยนะครับ และ krusamtv จะเอาความรู้ที่ดีมาฝากเพื่อนๆทุกคนทุกๆวันอย่างแน่นอน วันนี้ krusamtv ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย รักทุกคนนะ